คอมเมนต์ชาวมาเลเซียหลังจากที่ตะกร้อไทยพ่ายเสียแชมป์ไปสองคู่รายการชิงแชมป์โลกที่มาเลเซีย ขุนพลตะกร้อไทยนะครับก็พ่ายให้กับมาเลเซียในรอบชิงชนะเลิศทั้งสองประเภทเลยนะครับ ทั้งเซปักตะกร้อประเภททีมเดี่ยว และตะกร้อคู่ชายนะครับ ซึ่งได้เพียงรองแชมป์ศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่แดนเสือเหลืองนะครับ ซึ่งต้องมาลุ้นแก้ตัวใหม่นะครับในประเภททีมชุดชายนะครับ การแข่งขันตะกร้อรายการ อิสตาร์เวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่นะครับ ที่ติติวังสาสเตเดียมนะครับ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยรายการนี้ครับถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์นานาชาติรายการแรกนะครับที่ใช้กติกาใหม่เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ เป็นการแข่งขันวันที่ ห้า นะครับ ไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่การชิงชัยในประเภททีมเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศนะครับ ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันของสองคู่อริตลอดกาลระหว่างทีมนักหวดลูกพลาสติกไทย ดีกรีแชมป์เก่า สาม สมัย พบกับเจ้าภาพมาเลเซียนะครับ ที่มีกองเชียร์แห่เข้ามาให้กำลังใจกันติดขอบสนาม ต้องบอกว่าล้นสนามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ ประกอบด้วยยาวปืนใหญ่สิทธิพงษ์คำจันทร์เป็นตัวเสิร์ฟ โยชิปรเมศสิริสวัสดิ์เป็นตัวชง และวรายุทธจันทเสนาเป็นตัวทำ ด้านมาเลเซียนะครับนำโดยซาเฮียรอสดี้เป็นตัวเสิร์ฟ และอาสลานอาเลียสเป็นตัวฟาด ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยเล่นพลาดบ่อยครั้งนะครับ โดยเฉพาะลูกเสิร์ฟของสิทธิพงษ์ที่กินแต้มไม่ได้เหมือนที่ผ่านมานะครับ ก่อนจะพ่ายมาเลเซียไปศูนย์ต่อสองเซต แปดต่อสิบห้า และ สิบสองต่อสิบห้า ส่งผลให้มาเลเซียนะครับคว้าแชมป์ไปครองเป็นครั้งแรกนะครับ ด้านประเภทตะกร้อคู่ชายนะครับ ทีมไทยที่มีเสกสรรทับทองกับกิตติภูมิสารีบุตร แพ้มาเลเซีย ศูนย์ต่อสอง เซตนะครับ สิบหกต่อสิบเจ็ด และ สิบสามต่อสิบห้า ส่งผลให้ทัพตะกร้อเสือเหลืองคว้าแชมป์ไปครองอีกประเภทหนึ่งนะครับ สำหรับทีมตะกร้อไทยนะครับยังมีโปรแกรมลงแข่งขันนะครับในประเภททีมชุดชาย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็สามารถติดตามรอเชียร์กันได้เลยนะครับ เอาละเราลองฟังคอมเมนต์ชาวมาเลเซียดูสิว่าพวกเขาเนี่ยนะครับ มีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับ ก่อนหน้านี้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างบ้าคลั่งว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยได้อย่างไร ตอนนี้มาเลเซียเป็นแชมป์โลก แล้วจะพูดอะไรอีก ในขณะที่ชาวมาเลท่านต่อมานะครับ ก็มาคอมเมนต์ว่า รอบชิงชนะเลิศกับไทยเป็นเรื่องปกติ การชนะกับไทยในรอบชิงชนะเลิศนั้นไม่ธรรมดา ยินดีด้วย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มากล่าวว่า ยินดีด้วยขอให้คุณยังคงพยายามต่อไป และรักษาผลงานของคุณในทัวร์นาเมนต์ที่จะมาถึง คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ การนับ สิบห้า คะแนนรูปแบบใหม่ นำความโชคดีมาสู่มาเลเซีย ยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ระบบการนับแบบใหม่ทำให้มาเลเซียได้เปรียบนอกเหนือจากคุณภาพนักเตะที่น่าทึ่ง มหัศจรรย์มาก ว้าว ในขณะที่ชาวมาเลท่านต่อมานะครับก็มากล่าวอีกว่า ระบบการนับคะแนนล่าสุดทำให้มาเลเซียเป็นแชมป์ขอแสดงความยินดีกับชาวมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับชัดเจนถ้าไม่มีภัทรพงษ์ไทยจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่ายินดีด้วยมาเลเซียมีกำลังใจสู้กองเชียร์ในสนามยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะมาเลเซียอีกด้วย ในขณะที่ท่านนี้มาคอมเมนต์ว่า เมื่อรับและเสิร์ฟลูกแรกได้สกอร์ก็ขาดก่อนหน้านี้เราแพ้เพราะว่าลูกแรกเท่านั้น ผู้เล่นล้มเหลวในการเสิร์ฟ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าปีที่แล้วหลายคนบอกว่าซาเฮียไม่ควรติดทีมชาติอีกต่อไปแต่วันนี้เขานำแชมป์โลกกลับมาที่มาเลเซียตำนานอันยาวนาน ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวถึงผู้เล่นไทยนะครับว่าสิทธิพงษ์แก่แล้วเสิร์ฟไม่เฉียบคมและรวดเร็วเหมือนเมื่อก่อน ยินดีด้วยกับมาเลเซียและไทยที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปครับ อาสลานเล่นเหมือนไม่สนใจบางทีเขาอาจรู้สึกเหมือนกำลังเล่นในบอลถ้วยระดับภูมิภาคไม่ใช่แชมป์โลกเขาไม่ได้ดูประหม่าเลย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า ยินดีด้วยอย่างยิ่งระบบการนับคะแนนใหม่เป็นแชมป์ใหม่ขอแสดงความยินดีด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับระบบแต้มชนะสิบห้าแต้มจะยกเลิกหลังจากรายการนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับตอนนี้พวกเราชาวมาเลเซียได้มีความรู้สึกที่เราเป็นแชมป์โลก ต่อไปครับยินดีด้วยรูปแบบใหม่มีข้อได้เปรียบในมาเลเซียในรูปแบบเก่าไทยจะได้เปรียบมากกว่า ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวอีกว่าแชมป์โลกมาเลเซียคืออาร์เจนตินา ด่วนประกาศวันหยุดสุดสัปดาห์เลย คอมเมนต์ต่อมาครับไทยครองถ้วยมายาวนานด้วยระบบยี่สิบเอ็ดแต้มเปลี่ยนรูปแบบใหม่ไทยจะดูสั่นคลอนนิดหน่อยแต่มาเลเซียได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้านได้ดีกองเชียร์นับร้อย คอมเมนต์ต่อมาครับ ดังนั้นเป็นไปได้ที่จะมุ่งเน้นไปที่กีฬาประเภทนี้มากกว่าฟุตบอลโปรดทราบขอแสดงความยินดีกับทีมตะกร้อมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยยังคงมองหาตัวแทนของภัทรพงศ์ ต่อไปเลยครับไทยสู้แฟนมาเลเซียไม่ได้ก็แค่นั้นจิตตกไปแล้ว ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่ามันสุดยอดเมื่อใช้ระบบนับแต้มใหม่ ไทยเพิ่งสูญเสียการครอบงำในเซปักตะกร้อไปตอนนี้เกมมีความสมดุลมากขึ้นและประเทศไทยก็ไม่ได้เก่งเหนือกว่าเราอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับมันไม่ใช่ gameplay ของไทยเราอยู่ในฟอร์มแล้วทุกคน ยินดีด้วยมาเลเซียของฉัน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกว่า ประวัติศาสตร์อันมืดมนของสมาคมเซปักตะกร้อแห่งชาติจบลงแล้วยินดีด้วย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มาแสดงความยินดีอีกว่ายินดีด้วยเสือหนุ่มคุณสมควรได้ครองตำแหน่งแชมป์เวทีโลกจริงๆในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าเกมเร็วบ้าบอจริงๆขอแสดงความยินดีกับเด็กๆชาวมาเลเซีย ต่อไปครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะโค่นล้มศัตรูคนเดิมๆที่ได้แชมป์มานาน หลายทศวรรษขอแสดงความยินดีกับมาเลเซียที่ทำลายป้อมปราการของไทยได้สำเร็จ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าหลายปีผ่านไปในที่สุดบัลลังก์ก็ถูกยึด ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียหลังจากที่พวกเขาได้แชมป์โลกไปเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับมาเลเซียที่ได้แชมป์ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ